ได้เวลาแกล้งคุณผู้ชมอีกแล้วดึกๆแบบนี้ทำให้น้ำลายสอเลย
อืม <chuckles> เออ
ร้านเด็ดยามดึกของเราวันนี้คาร์บอนพาใครมา
วันนี้ครับคาร์บอนเอาใจสายหวานครับอาจารย์ครั้งก่อนๆเราเป็นอาหารคาวไปแล้วครั้งนี้ยกสายหวานมาทั้งโต๊ะเลยครับชื่อว่าบัวลอยปริญญาครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไอซ์ครับสวัสดี
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ช่วยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
บัวลอยปริญญาครับพี่ไอซ์ซึ่งผมเนี่ยได้ยินชื่อเสียงมาหลายปีเหมือนกันเคยไปชิมมาด้วยความพิเศษของบัวลอยปริญญาคืออะไรครับ
ค่ะ ในประเทศไทยอะค่ะเราเป็นบัวลอยลาวาเลยค่ะ
ค่ะ
เจ้าแรกเลย
ลาวาเจ้าแรกแต่พูดถึงว่าบัวลอยทั่วไปมันมีเยอะใช่ไหมพี่ไอซ์
รับประกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ
มีมาตั้งแต่เธอยังไม่เกิด
จริง
ปกติจะเป็นพวกงาดำหรือว่าเป็นเผือกกวนถั่วแดงกวน
อ่า อ่า
ร้านอื่นนะคะ
อ๋อเบเบค่ะเบเบค่ะแต่เจ้านี้บัวลอยลาวา
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีไส้แบบว่าซึ่งเป็นคนคิดสูตรหรือว่าค้นสูตรเองป่ะฮะทำ
ค่ะ
ใช่ค่ะช่วยกันกับแฟนค่ะ
มาเอง อ่าอ๋อ
เหรอคะเดี๋ยวดูก่อนมีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะเนี่ยรู้สึกเครื่องเยอะนะคะ
อ่า มีอะไรบ้างครับพี่ไอซ์แนะนำหน่อยฮะ
อันนี้เป็นท็อปปิ้งนะคะ
ท็
อืม
ก็คือแล้วแต่
อปปิ้งเหมือนร้านบ็อกเกี้ยหรือชิงทึงเลยนะมันดูเยอะเยอะอ่ะ
ค่ะ เต้าถึงก็มีโบเกียก็มีค่ะที่ร้านเรา
อ่
อ๋อ
ค่ะ
า
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็บัวลอยเรานะคะ จะมีทั้งหมด 9 รสชาติค่ะ
โอ
ค่ะบัวลอย้เก้ารสชาติคุณผู้ชมมีสีสันเยอะมากไหนคุณบอกเป็นอะไรบ้างคะลูก
เยอะมาก
เอ่
ดำๆเนี่ย
มัทฉะ charcoal ค่ะ
charcoal มัทฉะด้วย
ค่ะ
โอ้ใส่ทั้งชาเขียวแล้วก็ charcoal
โอ้โหครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะโอเคสีส้ม
สีส้มเมลอนญี่ปุ่นค่ะ
อุ้ยอันนี้น่ากินนะอาจารย์
ไอ้ ยาเมลอนญี่ปุ่นสีฟ้า
ชาไทยอัญชันค่ะ
ชาไทยอัญชัน
โอ้โห
ค่ะ
แล้วก็สีขาว
งาดำค่ะ
ไส้งาดำ
อืม
ใช่ค่ะ
สีเหลือง
choco banana ค่ะ
choco banana สีม่วง
อืม
ครีมเผือกค่ะ
ครีมเผือกสีชมพู
ครีมเผือก ชมพู
นมชมพูค่ะ
นมชมพูสีน้ำตาล
อืม
ถั่วแดงค่ะ
อ่า
สีเขียวสีเขียวยัง
ครีมคัสตาร์ดค่ะ
อ่า
ครีมคัสตาร์ด9สีอุ้ย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว
กินยังไงไหวเนี่ยอาจารย์
นั่นน่ะสิแล้วฉันต้องกินหมดทั้ง9ลูกไหม
ก็ถ้ายังไม่เคยทานก็ต้องลองทั้งหมด
อ๋อเหรอคะ
มีการจับจองถ้วยเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
9 เลยค่ะ
อ๋อไม่ฉันหยิบไว้ก่อนเผื่อเสียเวลาคุณผู้ชมเจ้าค่ะค่ำมืดแบบนี้มันต้องรีบเร็วลงมือเลยค่ะ
โอเค ครับ ครับอาจารย์เอาเมนูไหน
เอาหมดทุกรสเลยเถอะ
เอาทุกรส
เอาทุกรสเลย
ฉันต้องพิสูจน์ให้คุณผู้ชม
อืม
ต้องรับประทานแทนคุณผู้ชมนะคะอย่าว่ากันนะคะเพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะต้องตามไปรับประทานกัน
ครับ ซึ่งร้านตั้งอยู่พื้นที่แถวไหนครับพี่ไอซ์
อยู่ถนนบรรทัดทองนะคะตรงข้ามจุฬาซอย
อืม
14ค่ะ
บรรทัดทองก็แถวสนามกีฬาแถวนั้นใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อเอาฉันไปนะ
สนามศุภสนามศุภ
ฉันไปเอ็กซ์ไซส์
ไปวิ่ง
วิ่งแล้วก็ได้มาแบบนี้ค่ะกลมกระลุกปุ๊กเลยนะคะพอหลังจากวิ่งเสร็จก็กินน่าดูเลย
<laughs> ครับ
เปิดขายทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับ
บ่าย 3:30ถึงเที่ยงคืนค่ะ
เหรอคะขอโทษนะคะแล้วไปเอาความรู้ในการทำบุลอยนี้มาจากไหนคะอย่าบอกว่าไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อแล้วเอามาต้มขายละเธอ
อืม
คือทางบ้านแฟนนะคะ เขาเปิดบัวลอย ผลิตบัวลอยงาดำค่ะส่งตามภัตตาคารเยาวราชเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
อืม อ๋อ
อ๋อเป็นต้นตำรับในการทำบัวลอย
อืม
ใช่ค่ะ
ส่งตามภัตตาคารจีนอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้ววันนี้ก็เลยเอามาเปิดร้านเอง
ใช่ค่ะก็เลยถ้าอยากเปิดร้านเองก็เลยอยากทำไส้อื่นๆไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่างาดำเขาก็ไปทานร้านอื่นก็ได้ค่ะ
เออใช่ใช่ใช่ทีนี้ถามหน่อยสิคะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมนั่งชมรายการอยู่แล้วไม่อยากขับรถมาแถวบรรทัดทอง
อ๋อครับ อืม
ค่ะ
ขอโทษมีมอไซค์ส่งอะไรเงี้ยหรือซื้อกลับไปเก็บกินเสาร์อาทิตย์
เออ เออเออ
มี Delivery ค่ะ
อ๋อมี
โอ้โฮ
แต่เราก็
ครับ
Delivery
มีสาขาอื่นๆด้วยนะคะแฟรนไชส์ค่ะ
โอ้ยทำเป็นแฟรนไชส์เลยเหรอโอ้ตายบัวลอยเป็นแฟรนไชส์เลยเหรอ
อาจารย์มีหลายสาขามาก
ค่ะ
อุ้ยรวยสิเธอ
มีสาขาไหนบ้างครับเผื่อว่า
อ๋อ
โอ้เยอะ
โอ้เยอะ
จะ
<laughs> มี
มาก
ทั้งหมดกี่สาขา
29สาขาค่ะ
แต่ละถ้วยมีตั้งแต่กี่ลูกราคาเท่าไหร่เป็นเซตยังไงขายยังไงเรียกอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้ 5ลูกน้ำขิงเท่าไหร่คะ
งาดำน้ำขิง5ลูก35บาทค่ะ
35
35
ใส่
บาท
บาทน้ำขิง35บาทใส่แปะกล้วยด้วย
45ค่ะ
ใส่แปะกล้วยเพิ่มเป็น45แปะกล้วยอีก10บาท
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้บัวลอยนมหรือกะทิ
นมสดค่ะ
นมสดบัวลอยอย่างเดียวกับนมเท่าไหร่
5 ลูก45ค่ะ
5ลูก45 ลูกหนึ่ง9บาท
อืม อืม9 บาทเอง
ค่ะ 9บาทน้ำฟรีอ่ะอันนี้
อา
1 2 3 4 5 6อันนี้9ลูกเธอเท่าไหร่อ่ะ
9ลูก75บาทค่ะ
โอ้โฮ9
75บาทก็ไม่แพงมาลดลงไปอีกเพราะกินเยอะ
เออถูกลงไปอีก
อันนี้ขอโทษ9ลูกนี่กินคนเดียวเหรอคะ
ก็โดยปกติเขาจะมากัน2 ท่าน
อ
อ๋อแล้วก็แบ่ง
ค่ะ
า
กัน
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ลงตัวนะ <laughs> คนละ 2ลูกหรือคนต้องทะเลาะกัน
<chuckles> คนละครึ่งอา
อ้าวแล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้6ลูก
7ลูกค่ะ
7 ลูกเท่าไหร่คะ
60ค่ะ
7ลูก 60ไม่แพงค่ะคุณผู้ชมคะมีให้เลือกได้หลายขนาดเลยค่ะ
60 เออ ในอนาคตครับมีจะขยายสาขาเพิ่มอีกไหมตอนนี้29
มีค่ะ
โอ้โฮแสดงว่าตอนนี้ก็มีคนมาติดต่อแฟรนไชส์
เรื่อยๆเลยค่ะ
ขอโทษนะคะแฟรนไชส์นี่คือเธอส่งบัวลอยไป
เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อืมๆ
และอีพวกนี้ส่งหมดมาเลยเขาหาเอง
อันนี้ก็เราจะให้ลูกค้าหามาแล้วเราจะเป็นคนชิมให้อะค่ะ
อ
อ๋อตรวจคุณภาพ
ื ม
ใช่ค่ะ
และส่วนนมนี่ต้องเป็นสูตรเรา
จะให้มาเรียนกับเราเลยค่ะ
อ๋อสอน
ต้องจะ
อ๋อ
ได้เลย
ให้เหมือนกันหมดเลยค่ะพวกสูตรน้ำ
แล้วถ้าเกิดไปถึงเสร็จแล้วตอนเรียนไปก็เหมือนแต่ตอนหลังจากนั้นก็ไปเอานมแพะเอานมจิ้งจก
เออ
เออ
นมอะไรใส่
เออ
เราจะไปดูเขาหน้าร้านเลยค่ะ
ตรวจสอบ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คุณภาพตลอดให้มั่นใจว่าไม่เสียยี่ห้อเราแล้วถ้าจะซื้อแฟรนไชส์ขอประทานโทษฉันถามหนูตรงๆแพงไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมๆๆ
อืมไม่แพงเท่าไหร่
คุยได้เหรอคะ
ค่ะ
ว่าเย็นอยากจะเป็นแม่ค้าบัวลอยยามเย็นนะคะโอ้ยแต่งชุดมาบวิวขายบัวลอยน่าจะเป็นรายได้
<chuckles> เออ <laughs> ครับผม ร้านเด็ดยามดึกแม่ค้าก็เด็ดอะไรอย่างงี้
ทำอะไรอย่าบอกหน่อยสิฮะ
เป็นนมสดใช่ไหมครับ
นม
เป็นนมสดได้
นมสดเนาะ
อืม
นมสด
โอเค
อันนี้เป็นนมสดเหรอคะ
อันนี้นมสดครับ
ค่ะ
นมอะไรคะนมกระป๋องหรือนมผงเธอ
นมวัวแท้ๆเลยค่ะ
โอ
บัวเลย
้
ค่ะ
บีบลงนี้ลงมาเลยเหรอคะ
บีบจากเต้า
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อุ้ยตายสดจากเต้านะคะ
สดจากเต้าเลยครับอาจารย์
แต่เราก็มีสูตรที่มันทำให้ไม่คาวอะ
น้องไม่ต้องเกรงใจใส่ทุกลูกเลย
โอเค
ค่ะ
เป็นสูตรนมพิเศษคุณผู้ชมคะรับประทานแล้วถ้าเกิดเดี้ยนไม่ทานนมล่ะเดี้ยนทานแล้วไม่ย่อยเดิน
อ๋ออืม อา มีน้ำอื่นไหมครับ
เออ
สะดุดประตูยังเลอออกมาไม่ไหวนะคะ
ที่ร้านเราจะมีน้ำขิงน้ำเต้าหู้
น้ำขิงน้ำเต้าหู้
น้ำกะทิค่ะ
น้ำกะทิครบทุกน้ำค่ะคุณผู้ชมคะใครมีปัญหาอะไรก็เอานี่เสร็จแล้วอุ้ยตายขอโทษนะท็อปปิ้งใส่เองเหรอคะ
อืม
ค่ะใส่เองได้เลยค่ะ
โอ้โฮตายแล้วทีนี้
อ๋อเหรอจริงเหรอ อุ๊ยตาย
พอไหมครับอาจารย์กี่อย่างเนี่ย
เดียนเลือกคุณผู้ชมคะนี่คือบัวลอยค่ะคุณผู้ชมคะ9สีอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสดูนะคะของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครบทุกสีนะคะเดียนชอบลูกชิดนะคะ
12 อย่าง ลูกชีส
เดียนต้องใส่ลูกชิดอันนี้ท็อปปิ้งคุณใส่ให้หรือให้ลูกค้าเลือกใส่เอง
เออเราใส่ให้ค่ะ
อ๋อแต่เดียนขอใส่เองได้ไหมคะ
ใช่ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอ่างเจ้าค่ะเดียนชอบมากเลย
อังเจ้าคืออะไรครับอาจารย์
คือพุทราเชื่อมดูสิเขาเชื่อมมาอย่างดีเลยอันนี้แบบถือว่าของดีมากนะคะแปะกล้วยเขาบอกกินแล้วสมองดี
ค่ะ
อ่า
ความจำดีนะคะแล้วก็อันนี้อะไรคะ
วุ้นมะพร้าวปะครับ
วุ้นมะพร้าวค่ะ
วุ้นมะพร้าวนาตาเดโกโกต้องใส่ค่ะเขาบอกทำให้ระบบการย่อยดีนะคะ ลูกเดือยก็ดีต่อสุขภาพนะคะ
อ่า โอ้โห
ข้าวโพดก็ดีค่ะมีวิตามินเยอะ
มันจะล้นถ้วยแล้วครับอาจารย์
ถั่วแดงอ้าวก็ต้องใส่ครบไม่ใช่เหรอค่อยใส่กี่หน้าล่ะ
เออแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
เดียนใส่หมดอะค่ะ
โอ้โหอ่ะซดแรง
อุ้ยตายแล้วนี่ดูสิถ้วยเท่าไหร่อะคะหนู
ๆขายยังไงฮะ
เออเดี๋ยวนะคะ5รส45 บาทค่ะ7รส60 9รส75ค่ะ
ก็เลือกได้ตั้งแต่มีขั้นต่ำกี่ลูกนะครับกี่รส
5 ลูกค่ะ
5ลูก
ค่ะ
ยังไงครับบรรยายออกไปสิฮะ
ไส้มันแตกออกมาเลยอะค่ะ
อ่ะซูมใกล้ๆเลยครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมชมค่ะดูสิ
โอ้ อาจารย์ก้อนหนึ่งมันพอดีคำเลยป่ะครับ
พอดีคำเลยนะคะอยากจะบอกคุณผู้ชมเย็นลองสีส้มนะคะสีส้มนี่รสอะไรนะคะ
เมลอนญี่ปุ่นค่ะ
เมลอนญี่ปุ่น
รสนี้น่ากินมาก
ผสมแปะกล้วยข้าวโพดและลูกเดือยนะคะ
โอ้โห แต่อีกปะฮะแต่ปะฮะ
หอมเมลอนมากเลย
โอ้โห มันขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
เมลอนรสมาก
confirm เลยบอกว่าเลิศมากครับพี่ไอซ์
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากค่ะคุณทำได้ดีมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เปิดร้านตั้งหน้าตั้งตาทำให้ลูกในท้องนะคะคุณผู้ชม
อาจารย์ครับเป็นยังไงครับกินแบบไม่พูดไม่จาเลยครับตอนนี้
เมื่อกี้ยังกินสีอะไรนะเนี่ย
สีเขียวครับ
คัสตาร์ดค่ะ
สีเขียวนะคะเป็นคัสตาร์ดเหมือนมีไข่เค็ม
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
หน่อยๆ
โอ้มีไข่เค็มด้วยเหรอ
คัสตาร์ดไข่เค็มอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อร่อยอ่ะ
อันนี้เชื่อแล้ว <laughs> เห็นหน้าเชื่อแล้ว
ตายแล้วรสมากขนมหวานน่าจะมาดึกๆบ่อยๆแล้วฮะ
อาจารย์มันจะอ้วนไหมอาจารย์
ไม่รสเอามือหน้า
ได้อยู่พี่ไอซ์ครับซึ่งผมมองมาทางด้านนี้เป็นน้ำลำไย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เอาไว้ทานยังไงครับไว้ใส่ยังไงเอ่ย
basic เลยค่ะเป็นของหวานก็คือใส่ทุกอย่างเป็นเต้าทึงน้ำลำไยค่ะหรือว่าเป็น
ครับ
อ๋
น้ำเชื่อมก็มีค่ะ
อเหรอ
อ๋อมีน้ำเชื่อมโอ้มีหลายน้ำเลยมี
ค่ะ
ขอลำไยหน่อยได้ไหม
อีกแล้วโอ้โห
ไม่ฉันจะชิมแค่ลำไยเท่านั้นว่าถ้าเขาเป็นลำไยคุณภาพดีฉันกินรู้
เออเซียนลำไยอยู่นี่เลยนะฮะ
โอเค พอแล้วคุณไม่ต้องฉันแค่ชิม
ช้อนเดียวรู้เรื่องใช่ไหมอาจารย์
เนื้อลำไยจริงกับน้ำเนี่ยเป็นน้ำเชื่อมหรือก็เอาแค่เอากากลำไยมาต้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฉันจะรู้
เออ
โอ้กลิ่นหอมนะคะ
ผ่านแล้วหนึ่ง
ค่ะ
รสชาติ
หวานค่ะอันนี้ใส่น้ำแข็งไปจะพอดีพอดีเนื้อ
ผ่านแล้วสองครับ
ใช่ค่ะ
ลำไยคุณภาพดีค่ะไม่ใช่ต้มจนซีดแล้วก็พองเปื่อยต้มหลายน้ำนะคะอันนี้น้ำเดียวค่ะ โอเคค่ะคุณภาพดีค่ะ
ผ่านโอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่ไอครับย้ำอีกสักรอบหนึ่งถ้าหากว่าใครอยากกินบัวลอยปริญญาสูตรต้นตำรับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปที่ไหน
หน้าร้านเรานะคะอยู่ที่ถนนบรรทัดทองค่ะตรงข้ามจุฬาซอย14ค่ะ
เอาตรงนี้ค่ะตรงนี้
ถนนบรรทัดทองอยู่ตรงข้ามกับจุฬาซอย14
ใช่ค่ะ
เปิดตั้งแต่
บ่าย 3 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนค่ะหรือว่าถ้ามีลูกค้าเราก็จะเปิดเรื่อยๆนะคะถึงตีหนึ่งตีสองนะคะ
โอ้โหเรียกว่าไปดึกๆได้กินแน่นอน
ได้กินแน่นอนค่ะ
ดินว่าไปกินบัวลอยตอน5 ทุ่มก็ไม่เร็วนะคะ
ไม่เลวใช่ไหมอาจารย์
กลับเข้าบ้านตี 1ตี 2 เงี้ย
อิ่มพอดีเลย
ไม่แน่นะคะคุณผู้ชมการนั่ง enjoy กับบัวลอยที่ร้านเที่ยงคืนเสร็จแล้วกลับบ้านสว่างก็โอเคนะคะ
<laughs> ใช่ไหมครับจะได้ตรงคอนเซ็ปต์
ไปบัวลอยต่อที่อื่นโอ้โหเข้าท่าค่ะ
จะได้ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ไอซ์นะครับและขอบคุณพี่ผู้ช่วยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ที่มา แชร์ความ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะอร่อย
อร่อย
ะ
มากขอยืนยันค่ะคุณผู้ชมค่ะชิมไป 3-4 ไส้นะคะจุกมาถึงตรงนี้แล้วค่ะอร่อยทุกไส้เลยค่ะ
ครับผมสัปดาห์หน้าครับปากสว่างของเราจะพาร้านเด็ดยามดึกร้านไหนมาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงหน้าจอทีวีอีกห้ามพลาดครับวันนี้คาร์บอนแล้วก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่กำลังซดอย่างดุเดือดนะฮะแล้วก็พี่ไอซ์บัวลอยปริญญานะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยมาก สวัสดีค่ะ